ไม่ใช่หมอดูไม่ใช่หมอเดา เป็นแค่คนที่ชอบอ่านดวง ดวงรายวันประจำวันที่ 12 เมษายน 2565 คนที่เกิดวันอาทิตย์ วันนี้เปิดมาด้วยความดวงสุขใส มีเรื่องดีๆเกิดขึ้น งานเงินไปได้สวย ไม่ได้มีปัญหาใดๆ ความรักมีเรื่องงอนกันบ้าง ระวังคำพูดคำจากันนิดนึง คนที่เกิดวันจันทร์ วันนี้อาจจะต้องเหนื่อยกับงานที่ยังค้างคา เงินทองลงทุนวันนี้ยังไม่ใช่เรื่องที่น่าเสี่ยงมากสักเท่าไหร่ ควรรอไปก่อน ความรัก คู่รักชอบน้อยใจกันเอง คนที่เกิดวันอังคาร วันนี้ต้องระวัง อย่าประมาท งานราบรื่นมีคนช่วยเหลือ เงินทองช่วงนี้อาจมีสูญหายบ้าง ความรักภายนอกสุขใส ข้างในโลเล คนที่เกิดวันพุธ วันนี้งานมีความกดดันกับคนเดิมๆ เงินมีเข้ามาไม่เดือดร้อน แต่ก็ไม่มากเท่าที่หวัง ความรักกระท่อนกระแท่น จะกลับมาดีกันแบบฟ้าผ่า คนโสดอยู่คนเดียวสบายใจกว่า คนที่เกิดวันพฤหัสบดี วันนี้ต้องใจกล้า ถึงจะได้ในสิ่งที่หวังไว้ งานบริวารจะพาไปสู่ความสำเร็จ การเงินใช้ฟุ่มเฟือยแต่ก็ไม่ได้เดือดร้อน คนที่เกิดวันศุกร์ วันนี้อาจจะต้องยอมอ่อนข้อเพื่อรักษามิตรภาพ งานกดดันเหนื่อยแต่ก็สู้ไม่ถอย การเงินมีโชคเล็กๆน้อยๆ ความรัก คนโสดแฮปปี้สมหวังดี คนที่เกิดวันเสาร์ วันนี้ระวังโดนศัตรูขัดขา ผ่านอารมณ์เสีย งานเชื่อใจตนเองดีที่สุด การเงินมีโชคจากเลขที่บ้านรถ ความรักเอาใจใส่กันดี จบไปแล้วนะคะกับดวงรายวันในวันนี้ ขอให้ทุกวันเป็นวันดีๆของทุกๆคนนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล อย่างมงายกันนะ